เฮ้ยวันนี้มาหาเห็ดอีกแล้ว วันนี้ป่านี้มีแต่ไซส์มินิแบบนี้นะจ๊ะ เฮ้ยไซส์มินิแต่ขายาวนะป่านี้ เห็ดผึ้งเกาลักจ้า เมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนอีกเนาะ นี่ไงมีเพื่อนมีเพื่อน มีเพื่อน สวย นี่อีก วิชอบตะมุตะมิน่ารัก กุชี มาร์กเสร็จแล้วย่า มาร์กเสร็จแล้วย่า อู้ ตะมุตะมิ ตรงไหนอีกนะ มีอีกไหมนะมีเพื่อนไหมนะ เจออีกครอบครัวหนึ่งแล้วจ้า โอ๊ย <laughs> อึบ กุชีน่ารักตะมุตะมิ ชึบ หนึ่งดอก นี่มีลูกน้อย สองดอกมีคุณแม่ สามดอกนู่นคุณพ่อหนีไปเที่ยวอยู่ตรงนู้น งานเจอแล้ว อย่าโดนแม่ดุนะหนีไปเที่ยวไกล ชุบ อึบ อืมขาอวบอวบ ดอกตะมุตะมิขาอวบอวบ น่ารัก นั่นแน่ไม่พ้นสายตาเจออีกแล้ว ตาเอ๋ คุณน้องมาอยู่ในมือคุณพี่คนใหม่นอนแอ้งแม้งอยู่นี่ล่ะคะ ตาเอ๋ อ่าต้นน้อยต้นนิดอยู่นี่ อุ๊ยโดนกินนิดหน่อยเดี๋ยวไปตัดออก ตาเอ๋ เก็บกัน อิ๊ชโอ้โห ยังอ่อนๆอยู่เลย อยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอจ๊ะ อุ๊ยเห็นนะว่ามีเพื่อนมาด้วย นั่นแน่ แน่หลบไม่มิดหรอกนะ อุ๊ยหัวขาด ขออภัยข้าพเจ้าไม่ได้ตั้งใจ นี่ตะมุตะมิ มีตะมุตะมิอีก โอ้ เลิศ น้องน้อยไปอยู่กับพี่นะ เฮ้ยดูสิอวบอัน ขาอวบอันขาแน่นๆนี่ใช่เลย เฮ้หาเพื่อนกันหาเพื่อนมันต้องอยู่แถวๆนี้นะแน่ อยู่ไหนจ้ามาเจอกันหน่อยอุ๊มีใครแอบอยู่นี่ ฮะแน่แก่หรือยัง ดูอุ๊ย แก่แล้ว ปล่อยน้องเขาไปเกิด <laughs> หมดสังขารแล้ว อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ ตอนนี้เราเจอคุณแม่ ผู้หนึ่ง คุณแม่ท่านหนึ่ง โดดเดี่ยวผู้เดียวดายแต่ไม่รู้ว่าแก่หรือยัง เออเราต้องค่อยๆล้วง ไปไม่ถึงไหนเลยโอ้ยเน่าแล้วแก่แล้ว ใส่เจียเสียใจ เก็บน้องไว้ เราเจอผู้ก่อการร้ายอีกหนึ่งแล้วค่ะ ดอกเบ้อเริ่มเลย โอ้ ดอกใหญ่ขาใหญ่ยังอ่อนๆอยู่เลย เลิศเลิศเลิศ อืมมีน้องน้อยด้วยมีน้องน้อย ฮะ ได้แหละ อู้ มีเสียงตามสายถามว่าได้อยู่ไหม ฉันไม่อยากจะบอกเลยว่าได้เรื่อยๆ <laughs> แฮปปี้มาก นี่เจอน้องน้อยอีกแล้ว เสือ มินิมินิ เจอมินิอีกแล้วค่ะ มินิจ๋ามินิจ๋ามาอยู่กับพี่นะจ๊ะ อู้ อยู่ไหนนะ มาอยู่ไหนกันนะ กำลังจะกลับแล้วอุตะอุตะเจออะไร โอ้โห นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าดอกมีแต่ดอกแบงแบง เดี๋ยวมาดูกันว่า ยังซิงอยู่ไหม น้องยังซิงอยู่หรือเปล่า เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่เด้ล่ะ เดี๋ยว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  ตัดขาหน่อย เอาไว้มาเกิดใหม่นะจ๊ะ นี่ ดอกนางแน่นไง ยังแน่นอยู่เลยจ้า อุ๊ย มีรอยทากกินแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดออก โอ้แก่แล้วนะเนี่ย แก่แล้วไม่เอาดีไหมอะ แต่มันยังแน่นอยู่เลยเดี๋ยวเอาไปตัดแต่งใหม่ มีอีกดอกหนึ่งโอ้ย โอ้ วิสวย สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ โอ้ เต็มตะกร้าแล้ว